เฮ้ยเฮ้ย
บ๊ายบายกล่องบ๊ายบายเอาบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายบ่ ครับมาขุดมาขุดใส่พ่อพี่ไหม พี่
ป๊าดอ้วนค่าสูงค่ะ
เออ
ยืนดูอาเทียบโตดูเอามาเทียบโตโห
มันก็สูงแล้ว ขุดยังไงขุดตัวไหนบอกพ่อดูชี้บอกพ่อแล้วเร็ว
ลูกค้าบ้านไหนโทรมาทำกับเขา
โอ้ยเจ็บ
<laughs> อดกินเลย
ฮะ
ลูกค้าอดกินลาบก้อยเลยวันนี้
เดี๋ยวใช่ พูน ไปมาพี่อีพ่อพามาขุด ย่างขามได้บ่ย่างมา เร็ว อึ๊บ
ป้าคากับเป็นดอก
ย่างมาพี่เร็ว เออ ย่างมาพี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ย่านล่มมาลูก
โอ้พี่จังบ่มีหมด
อ่ะเล่นน้ำพรน่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาลูก
ครับ
เก่งจังเลยอ่ะตบมือด้วยลูก บอลูกพ่อสิขุดคาเบิ่งพ่อขุดคาเด้อ น้องเก่งอย่าไปใกล้เด้อพ่อขุดคา อ่ะดูซิพ่อขุดคาหัวจะเป็นยังไงนะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เราจะเอาหัวขาไปทำโอ้โห ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจนะคะตอนซื้อมา
หัวบักแง่เลย โอ้หัว
ปลูกหัวละเท่าใดคะ คุณพ่อน้องเก่งหัวละบาทบ่ฮะ
จากมันเป็นหลุมมันเป็นโอ้ยมันสิหัวเท่าไหร่
บ่แม่นบ่ ซื้อมา7 กอบ่ฮึ500น่ะ
สิบมันเท่าไหร่
10
ตั้งแต่นี่แหละ
บัดนี้เบิ่งพี่น้องแยกออกนี่จ้ะอันนี้ก็แม่นเบิดวนบ่ค่าใหญ่เบิดวนบ่
เปียงอยู่
แยกออกใหม่ด้วยจ้ะนี่
ใช่
เราก็ขูดขูดแล้วเราก็กบไว้เหมือนเดิมอุ้ยอุ้ยอย่าไปใกล้ลูกนะ น้องพ่อขูดคาเห็นบ่ น้องเก่งดูป๊าป๊าขูดขาเหรอครับ อ่ะยิ้มละลอยิ้มละลอยิ้มธุรกิจให้แม่หน่อย ยิ้มละลอ อย่าไปเฮ็ดได้ลงมันจะหาย อ่ะยิ้มละลอยิ้มละลอยิ้มธุรกิจอย่าโยก อย่าโยกได้ไหมครับ
อุ้ย
ฮะได้วะ
เพิ่มพี่น้องลำนี่ พวกแง่เลยพุ่นนะ พวกนี้บ่ พวกแง่เลยลำงามขนาด
อ่ะฝ่ามือใส่สิ
พูดแล้ว
เอ้ยสุดยอด
นี่พูดละ ลำบักแง่หนึ่งโอ้
เอาไปต้มไปยังใส่หัวเดียวคุ้มๆเลยต้มไก่
เบิ่งเนี่ยพูดละ ตบไก่ใส่หัวเดียวเลยพูดละ เบิก ครึ่งหนึ่งแขนพูดละ
เย้เย้
แง่ครับ ได้ไหม
อย่าโยกลูกอย่าโยกมันจะหา
หาขุดเพิ่มนะครับ
หมดบ่ เห็นหมดบ่ครับ น้องเห็นหมดบ่ครับอย่าไปจับเด้อมันกัดเด้อ เห็นหมดบ่ครับ
ตัวก็ต้องขึ้น
จังว่ามื้อนี้เขาว่าสิชวนไปหาหน่อไม้หาเห็ดอยู่ดิ น้องอยู่กับยายบ่ลูก บ่ครับ
เบิ่งเนี่ย อู้ มีแต่กอใหญ่ๆ 2-3 นิ้วนะ
สะออนหัวดิ
เอากอละสองหัวสามหัวก็พอแล้ว
เสียดายหน่อค่ะ